เฮ้ยเกินหนึ่งต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งส่งนะอย่า อย่า
I don't, I don't give a fuck, bitch.
เอ้ยจะอะ
I don't give a fuck about you or anything that you do.
กูตาย เฮ้ยจะอะนี่กูอ่า
นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเดินผ่านคนที่สูบบุหรี่
Brown
ฮึ
Uh,
ฮึบ
that's nasty.
อึบไปก่อนอึบ
Yes, I am boozy, but I ain't as mad.
อึบไปก่อนเดี๋ยวอึบอึบ เออ
ลองหน่อยไหมอะอ๋อน่ากินน่ะอืม ขอสักคำแล้วกัน
แดกไหม
นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเข้าห้องน้ำต่อจากคนอื่น
เฮ้ยเร็วๆกูไม่ไหวแล้วกูจะออกแล้วเร็วเฮ้ยเฮ้ยกูตาย
และนี่ก็คือคุณเวลาคุณจะแข่งเมฟกับเพื่อน
เฮ้ยจะอะว้าวว่าจะฮะอะ
ฟิว
ฮะเจ๊นายน่าจะลองหน่อยนะ
ฉันไดเอทอยู่อะ
น้อยนะนิดเดียวเอง
ก็ได้
เฮ้ยจะเพื่อนกูตายแล้วมันทำบ้าอะไรของมันวะกูสนุกกับมึงไหมเนี่ย ไอ้สัตว์สัตว์กูต้องเอาที่หนึ่งกูต้องเอาที่หนึ่ง
ไปแล้วใครครูเฮ้ยไปเร็ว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 ขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ยจะโอเคไป และนี่คือความแตกต่างระหว่างเพื่อนสนิทและเพื่อนที่ไม่สนิทอุ้ยเจ็บหรือเปล่าเธอ
เฮ้ยควายสมน้ำหน้า อืมกูซ้ำแม่งเลยไอ้จาก
และนี่คือการเล่น Smack Cam ในเกม GTA 5
สแมัคแคมตบแม่ง
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อหาผ้าเช็ดตัวไม่เจอ
พระเจ้าพาหาย เฮ้ย วิ่งไปซื้อแป๊บสับเช็คบิน
และนี่ก็คือคุณ เวลาคุณเล่นปลาหมอนกับน้อง
Quick, Billy, pillow fight.
รับนะ
แปะ เฮ้ย ชิบหาย แล้วไอ้สัตว์จ้าจ้าจ้า
Nothing, nothing. We're playing. We're